สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไร่ขิงท่านผู้ชมครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปขอโชคกันนะ เป็นไงวิวโหแบบว่าวิวร้อยล้านมากเลยวัดไร่ขิงนะ สวยมากมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่นี่นะครับ ก็ตรงนี้จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ท่านผู้ชมนะสวยงามมากเลยนะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยมาวัดไร่ขิงเนาะ บรรยากาศเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนค่อนข้างเยอะ น้อยใช่ไหม ด้านในก็คนเยอะอยู่นะพอสมควรนะท่านผู้ชม
เป็นท่ารามหลวงนะครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะใครยังไม่เคยมา ใครยังไม่เคยมาไหว้พระวัดไร่ขิง เอส นี่
ได้เสมาเหรอ
เลขขึ้น ท่านผู้ชมเห็นไหม235เห็นไหมเนี่ย
สองไง
เนี่ย
5 253เหรอ25เห็น25แล้วไหนสามอ่ะพี่
นี่ไงเลข3 235
จริงเหรอ
ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะ ส่องให้ท่านผู้ชมดูนี่อันเนี้ยผมเดินเข้ามาปุ๊บผมสะดุดตรงนี้เลข2อันนี้เลข5นะครับแล้วส่วนตรงเนี้ย แรกผมมองเป็นเลข3นะเนี่ยตรงเนี้ยเลข3นะครับ เห็นไหมเนี่ย เลข2ท่านผู้ชมนี่เลข2ตัวนั้นเลข5ป่ะไอ้ตัวเนี้ยมันเลข3เลยป่ะ ผมเห็นอย่างนี้เลยนะแต่ที่สะดุดตาแรกเลยก็คือ2กับ5ชัดสุดตอนแรกเดินเข้ามา เดินมาปุ๊บอะนี่2กับ5ขึ้นมาแบบชัดเลย
อันนี้ไม่ใช่ห้าเหรอพี่
ไหน
เนี่ย ปื๊ดแล้วขีดลงมาตอนนี้ไม่ใช่ห้าหรอ
ไม่รู้อะเห็นตัวนี้เป็นเลข2นี่ไงตัวนี้ไงเลข2
ไม่เห็นแล้วขมวดขมวดอยู่นะ
2เนี่ยเลข 5นี่
สอง 25
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ กับท่านผู้ชมแล้วอันนี้ก็คือเป็นการแปะของคนที่เขามาคือเขาไม่ได้มีความตั้งใจในการแปะหรอกท่านผู้ชมแต่ว่า เราเดินมาผ่านมาแล้วก็เห็น
อ๋อนี่ไงห้า
เนาะ
นี่ห้านี่
โอเคนะ ผมนึกว่า2กับ5เนี่ยเด่น2กับ5นี่2ตัวนี้นู่น5นู้นอ่ะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นโชคก็ได้
แต่ว่าในบทกัน
เนาะ ไป
ตอนนี้เขาจะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้จุดธูปนะเพราะว่าอาจจะเกิดควัน
รอ อ๋อ
ก็จะงด
ก็ไหว้ดอกไม้อย่างเดียว
ธูปมีแต่ให้ไปวาง
อ๋อ
ให้ธูปไปวางให้ดอกไม้ไปวาง
โอเคโอเคท่านผู้ชมเราได้เลขนี้นะ
แล้วก็มีทองไปแปะ
ครับผมไป
เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านในบทกัน
วัดไร่ขิง บอกว่าให้ระวังรองเท้าหายด้วยนะ อย่าใส่รองเท้ายี่ห้อมาเลยเดี๋ยวรองเท้าหาย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพาทุกคนไปไหว้พระนะครับ ในโบสถ์เดินดูนะครับ โอ้ หลายปีแล้วนะมาอยู่กรุงเทพนานแล้วนะไม่เคยได้มาเลยนะครับ สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภ ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย สาธุทุกคน ขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภสาธุวันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคขอลาภที่นี่นะมาไหว้พระ ศักดิ์สิทธิ์ของวัดไร่ขิงแห่งนี้ท่านผู้ชมนะครับ สาธุสาธุ ครับ ก็ได้เลขเดี๋ยวเราไปดูอันนี้จริงๆนะ EP นี้เรามาขอโชคกับกุมารด้านหลังตรงนี้ใช่ไหม
นี่ครับอยู่ด้านหลังโบสถ์เลย
อยู่ด้านหลังของพระประธานหลังนี้แหละแต่อยู่ข้างนอกโบสถ์นะท่านผู้ชม ก็น่าจะได้โชคกันอยู่นะ
ไปได้
เดินได้เลยเหรอ
เลย
ไปท่านผู้ชมที่ไหว้พระเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปดูขอโชคฝั่งนู้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะวนมาเสี่ยงเซียมซีด้วยไหม สาธุ ด้านนี้ทะลุได้เปล่า
มาไม่ได้เดินมา พี่แก่พี่จุกแล้วก็พี่อินทัศน์สามองค์
เนาะ
พี่จุกพี่แก่แล้วก็พี่อินทัศน์ อินทนัท
อืม
เห็นแล้ว กุมารหลังโบสถ์
อืม โอ้โหสวยจัง น่ารักมาก
มีสามคนพี่จุกพี่แก่นี่อ่ะพี่แก่
อันนี้พี่จุก
พี่จุกจ้ะ
พี่จุกพี่แกะ
พี่อินทนัท
แล้วก็พี่อินนะครับ
ใช่เรียกว่าพี่อินนั่นแหละพี่จุกแก่อิน
อินทนัทเนาะ แล้วก็คือพี่อินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาไหว้ก็คือยกมือไหว้เฉยๆเนาะ
แต่เขาไม่แต่ว่า
ใช่
ไม่ได้ด้วยท่านต้องขอแต่
ขอแต่เซียมซีอย่างเดียว
ที่อย่างเดียวนะ
แล้วก็จะส่องตามองค์ เนาะ
เอาไหว้ก่อนเอาไหว้ก่อน แล้วบอกกล่าวพี่กุมารทั้งสามก่อนนะ
สาธุสาธุสาธุวันนี้
พี่จุกพี่แก่พี่อินธนัท
พี่แกะ พี่อินนะวันนี้ผลส่องเลข
สามีคนใหม่
นะครับมาขอโชคขอลาภนะ
มาไหว้พระนะ
ก็ขอเลข องค์ละหนึ่งตัวเลขเนาะขอองค์ละหนึ่งตัวเนาะก็เดี๋ยวเราจะดูเลขกันท่านผู้ชมว่าองค์ไหนจะมีเลขให้เรานะครับก็น่าจะมีแหละนะครับ เราก็จะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลอง
ถ้าอยากตีก่อน
เซียมซีก่อนนะครับขอโชคขอลาภนะ สาธุเดี๋ยวทำบุญก่อนไหม
พี่อินพี่แก่ที่สุด
เดี๋ยวเราทำบุญตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมนะ สาธุ
ขอโชคเนาะ
เดี๋ยวใส่ตรงนู้นก่อน
พี่
สาธุ
เสียบไปในมือพี่เขาบ้างก็ได้
เนาะ
พี่เสียบในมือพี่เขาบ้าง
ขอโชคขอลาภเด้อ อ่ะเดี๋ยวเราเขย่าเซียมซี
ขยับเป็นสี่
มาอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอันนี้ที่ผมที่เรียงไว้ เดี๋ยวเราจะขยับเป็นสี่เนาะ
คนละชุดเลยไหม
ได้เพราะก็มีไม่ เดียวเลยพี่
ห้า
5นะครับ
เลข5นะทุกคนนะครับเอาเพชร
เอาเลยพี่คนเดียวเลย
คนเดียวเลยนะ
ผมเห็นนี่35แล้ว
สาธุ เอาเหรอ
โอ้โห
8
8
5 8นะครับ
มี 5มี8นะครับอีกตัวหนึ่งพี่
อีกตัวหนึ่งนะ สาธุ
ถ้าในมือพี่ 3ก็ 8
3 3 8 ถ้าก็ 3 3 5 8 8 5 3
มันตัวเดียวกัน 3 3 5 8 3
5 8 3
5 8 3แล้วก็ตรงกับที่ผมเห็นตรงนี้นะครับที่บอกผมไม่ขยับเพราะเป็น3กับ5ตรงนี้แล้ว
สาธุสาธุโอเคนะครับก็ได้เลขเป็น 583
5 8 3ตัวใหญ่นี่3แล้วก็5
โอเคก็ได้เลขตรงกันกับเซียมซี
ตรงกัน
โอเคเนาะเดี๋ยวเรา
สองที่ตัว
ลองส่องที่ตัวดูว่ามีเลขอะไรบ้างแต่ละองค์นะแต่เดี๋ยวดูกันเมื่อกี้ผมเห็นอยู่มี2ตัวละ2องค์เนี่ยผมเห็นละ เนาะผมเห็น2กับ5เห็นไหมเอสอะ ผู้ชมอยู่บนนี้นะครับเป็นเลข2 2 5หรือว่า29นะเห็นไหม เลข2หรือเลข5เลข2หรือเลข
ที่มองเห็นที่หัวพี่จุกเนาะ
ใช่
ตรงหัวพี่จุกที่เห็นเป็นที่มองเห็นเป็น2กับ5
นะ25นะ แต่มองก็เหมือน29เหมือนกัน25หรือ29นี่แหละ นี่ เลข2อันนี้เลข5หรือเลข9ไม่รู้ฝั่งนี้ เนี่ยตรงนี้เลข5หรือเลข9เห็นไหมดำๆอ่ะ เห็นปะ ไม่เห็นเลยเหรอ อันนี้จะมีตรงแก้มตรงแก้มก็มีเลขเป็นเลข2ถ้าเราเอาตัวใหญ่ก็เลข2ตรงแก้มนะ นี่ข้างบนเป็น25หรือ29
อยู่ที่แก่มาก
นี่องค์นี้มีเลข3นี่เลข3เห็นไหม
รอยดำ
ใช่เป็นรอยดำๆเขียนเป็นเลข3เลย ใช่ แล้วองค์นี้ล่ะ อันนี้พี่แกะ เห็นเลขอะไร ถ้าเป็นเอาแบบเลขทองอ่ะเป็นเลข9ใช่ป่ะ เนี่ย เลข9อุ้ยท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนเลข9ตัวใหญ่เลยอะ เห็นไหมดำๆ ตรงนี้เนี่ย แต่ผมชอบที่25นะทุกคนเพราะว่า เมื่อกี้ผมเห็นที่ใบเสมาเมื่อกี้นะครับเป็น25 2 2 3 5หรือเปล่าแต่ตอนแรกอะเห็นชัดๆเลยคือ3 2กับ5ชัดมากนะครับ
16พี่316
สะท้อนแสงอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราคิดว่าตัว องค์เนี้ยน่าจะเป็นเลข6หรือเปล่า อยู่ตรงแก้มอ่ะ เห็นป่ะดำๆอ่ะ เนาะเหมือน6เนาะ ท่านผู้ชมเนาะก็องค์ก็เนี่ยองค์นี้ก็จะเหมือนตัวนี้นะนี่เหมือนเลขนี้นะเหมือนเลข6เนาะ องค์นี้เหมือนเลข3นะครับองค์นู้นเหมือนเลข2 2 3 6อ้าว มีแต่เลข2 3ทั้งนั้นเลยเหรอ อันนี้ฝังหัวแล้วไหมหรือยังไง ฝังหัวเหรอ ไม่นะแต่ว่ามันเห็นจริงๆท่านผู้ชมผมเงยหน้าอย่างองค์นู้นอะเงยขึ้นมาแรกเห็นเป็น25ใช่ไหม25นะครับ แต่ว่าเอาเลข2ตัวเดียวก็ได้นะครับเพราะแต่ตัวเนี้ยองค์นี้จะเป็นเลข3ตอนนั่งไหว้อยู่มองเห็นเลข3อันนี้เขาเรียกกุมารหน้าทองนะองค์เนี้ย ใช่ไหม เพราะ ญาติโยมแปะแต่ตรงหน้าหมดเลยอะเป็นหน้าสีทองหมดเลย กุมารหน้าทองนะองค์นี้องค์หน้านี่เฮ้ยตรงเลขอะไรเอส นั่น ทุกคนนี้เลขอะไร เฮ้ยเอสเลขอะไร เมื่อกี้มองมาเป็นเลขนะทุกคนนี่ เลขอะไรเอส
ทอง
3ป่ะ
ให้ดูดำหรือให้ดูดำหรือให้ดูทอง
ดูทอง เนี่ยเลข3
309
309เหรอ
ให้ดูทองใช่ไหม
ดูทองเมื่อกี้มองมาเป็นทองนะ
ถ้าให้ดูทองเนี่ย909ก็ได้แต่ออกไปแล้ว
เหรอ
ใช่
เอา ออกไปแล้วถือว่าให้โชคกันเนี่ย
เราแต่
แต่ตอนนี้ก็เหมือนเลข
3
3แล้วเนี่ย 3ตรงกลางเนี่ยเหมือน8ป่ะ
3ตัวหลังเป็น9
อันนี้มันเหมือน7นะเอส นี่ แต่ถ้ามองมาทางนี้เป็นเลข9ใช่ป่ะแต่มองนี้เป็นเลข7นะ
ใช่
เนี่ย387อ่ะ เนี่ยเหมือน3อันนี้8อันนี้เลข7
ก็389ไป
389 387แต่89นานมากเลยกว่าจะออกอ่ะ
มันก็เห็นสามก็เห็นสามชัดเก้าชัดแค่39ตัวเดียวตรงกลางมันไม่ชัดหรอก เนาะ เห็น3กับ9อะชัด
เลขอะไรกันแน่ท่านผู้ชมตีมานะใครเห็นเลขอะไรก็ตีแล้วกันเพราะว่ามองแบบนี้ก็เหมือนเลข3 307 309ประมาณเนี้ย เนาะ307 309โอเคเนาะ ได้เลขประมาณนี้นะครับ ก็พามาขอโชคขอลาภอยู่ที่วัดไร่ขิงเนาะ นะครับก็
มาเที่ยวได้เนาะ
ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ววัดไร่ขิงนะครับก็ลองมาขอโชคจริงๆตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทางญาติโยมไม่รู้จักไม่เคยเห็นอยู่หลังโบสถ์พระประธานในวัดไร่ขิงนะครับก็ลองมาขอโชคดู
เราก็ต้องเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปเอารองเท้า
ก็เดินอ้อมไปดูหน่อย นะทุกคน หวังว่าทุกคนจะมาขอโชคขอลาภที่นี่เนาะสาธุสาธุ องค์นู้นนะครับจะเป็นเลข2นี่อันนี้เลข3นะครับอันนี้เลข6นะครับ236นะครับ สาธุ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดไร่ขิงเนาะวันนี้จุดหลักของเราที่เรามาขอในวัดไร่ขิงก็คือกุมาร3องค์นะครับพี่จุกพี่แกะแล้วก็พี่อินนะครับ3องค์ตรงนี้ท่านผู้ชมวันนี้มาก็ได้เลขตามที่เรา แถวเซียมซีจะเป็น583ท่านผู้ชมส่วน แต่ละองค์นะพี่ฝั่งนู้นจะเป็นพี่จุกได้เลข2นะครับพี่อินได้เลข3แล้วก็พี่แกะได้เลข6ท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้2ชุดนะเลขที่ได้2ชุดครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามรับชมที่วีโอนะครับวันนี้เราลาไปแล้วนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ทุกคนได้รับโชคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนส่องเลขแบบนี้คนใหม่แล้วมาดูอองด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
เวนะสัทธาโสภี ภะวันตุเตสาเทพุทธัง พระราตาตาเต สะนังเต พุทธังอะระหังสัมมาสัมพุทธัง ราชา อิสา ภะ
อุ้ยชัดเลยเมื่อกี้เลขเมื่อกี้
ชัดเลย เห็นภาพเดียวแล้วชัดเลย
มีปัญญารู้จักครูบาอาจารย์
มาตะเกียงครับ
โทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์
โอ้
พร้อมกันนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่รู้จัก พระคุณพ่อพระคุณแม่ พระคุณของครูบาอาจารย์ ทั้งหมดนี้ก็ล้วนจาก
พี่ทำบุญพระป่าลอยฟ้าทุกคน
ที่ได้เกิดจากการ
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญพระป่าลอยฟ้า
หัวใจของนักปราชญ์นั้น
ขี่นะครับ
ทำให้เกิดปัญญาก็คือ สุจิปุลิ
สวัสดีครับ
สุก็คือการได้ฟัง
มันกระจายมั้ง
จิก็คือ
ฮะ
ทำนี่นั่นเดี๋ยวไปทำนู้นอัน
การได้คิด ตริตรอง
ทำไหนก็จะทำด้วยกันนี่แหละทำนี้
เดี๋ยวจะไปใส่อันนี้จะไปใส่นั่น
ปุ ก็คือการถาม
อ่ะเดี๋ยวเราใ
โลงศพ
ก็คือปุจฉาถาม
ส่ตรงนี้ อันนี้ใส่ได้เลยครับ
มันถามครูบาอาจารย์ถามบัณฑิต
อันนี้จะใส่ สาธุอ่ะ
ถามในสิ่งที่เรายังไม่เคยทราบ ถามในสิ่งที่เป็นประโยชน์
เอาใส่ให้หน่อย
นี่ก็คือหัวใจของนักปราชญ์และข้อสุดท้ายเมื่อถามแล้วก็จดบันทึกเอาไว้
สาธุอันนี้เราก็ทำบุญ
จดบันทึกลงในกระดาษ
ที่ วันนี้เขาเรียกผ้าป่าลอยฟ้านะครับก็ใครที่
จดบันทึกลงในการกระทำ
สนใจอยากจะมาเที่ยวชมแล้วก็อย่าลืมนะจุดนี้เป็นจุดผ้าป่าลอยฟ้านะครับท่านผู้ชม
ทุกวัน ก็จะเกิดเป็นปัญญากับบารมีก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่ได้มาติด
ก็มาทำบุญกัน
ต้นพระป่าลอยฟ้า
เดี๋ยว
โดยจะได้ถวายเป็นทุนการศึกษา
ครับเอสอะไร 140
กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร
นะ
140
และผู้ที่ขาดโอกาสในการศึกษา
ครับ ท่านผู้ชม
ทั่วทั้งประเทศไทย
ใช่
ปัจจัยที่โยมได้มาทำในวันนี้นอกจากว่าจะได้
โอเคเนาะ ไปท่านผู้ชม
ส่งเสริมการศึกษาพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ยังจะได้เป็นทุนการศึกษาแก่
อันนี้ไปทำบุญลงศพ
อืม
แต่มาทุกทีก็แล้วแต่ศรัทธา
อืม
ที่พี่บุญที่โมทำบุญพระป่าลอยฟ้าไปแล้วนะครับ
101
100 บาทเดี๋ยวผมจะไปทำบุญลงศพ
ใช่ ก็คือหมายถึง FC ทางบ้านก็ทำบุญร่วมกันเนาะทำบุญร่วมกัน
ใช่ แค่เปิดขอให้เปิดดูเราแค่นั้นแหละ
ใช่ก็ช่วยแชร์ช่วยดันให้เราเนาะ
ช่วยแชร์
นะครับก็อาจจะได้รับบุญได้รับโชคกับพวกเรานะ เราก็ทำเผื่อทุกคนนั่นแหละ นะครับ ตรงนี้เป็นอะไร บุญลงศพเหรอ
ทำบุญลงศพ
เดี๋ยวเราจะพี่จะไปทำบุญลงศพทุกคนนะครับ นานๆทีจะเข้าวัดบ้างเนาะส่วนใหญ่จะไปหาแต่แม่ตะเคียนหมดเลย นะครับ
ไม่มาเขียนที่วัดนะ
ที่นี่มีไหม ที่นี่มีไหม ที่นี่ไม่มีแม่ตะเคียนนะ เดี๋ยวพี่จะไปทำบุญ
ฝาก
โรงศพนะครับทุกคนตรงไหน
นี่ไง
นู่นนะครับเดี๋ยวพี่เอสจะทำบุญตรงนี้นะครับบุญลงศพนะครับ คือทำบุญการทำบุญร่วมกันเนาะ เขียนดิ
เอาชื่อใส่โลงแล้วก็เอาเงินใส่ตู้
เอาเลย ควรจะเอาตังค์ใส่ตู้นะ
ใส่ตู้นี่ไง
โอ้ไม่ใช่เอาตังค์ใส่โลงนะ มาเอาชื่อใส่โลงเหรอ ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่เขาบอกให้ชื่อใส่โลง
อ๋อเหรอ เป็นการสะเดาะเคราะห์เหรอ
ในการสะเดาะเคราะห์
อ่ะไป
เอาปัจจัยใส่ตู้
ปัจจัยใส่ตู้
เอาชื่อเราใส่โลง
อ๋อเหรอสะเดาะเคราะห์แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วกันนะ
ก็ทำบุญลงศพแล้วนะครับหรือหีบศพสำหรับคนที่เขาไม่มี
ก็คือทางวัดก็จะไปเอาไปให้ทางคนที่ไม่มี
ใช่
วิเอส
คืออะไร
เฮ้ย
ฮะ
จริงปะเนี่ย
กลางวันแสกๆนะครับ อะไรเออพี่
เฮ้ยเอ็ด กลางวันแสกๆเลยนะเอ็ด ทำบุญลงศพแล้ว
ทำบุญลงศพแล้ว
อย่างนี้ได้เหรอ
อย่างนี้เลยครับ
เฮ้ยทุกคน
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย